สวัสดีค่ะ สวัสดีคนไทยทุกๆคนที่อยู่ประเทศไทยและคนไทยที่อยู่ต่างประเทศนะคะ วันนี้เข้าสู่เดือนสุดท้ายแห่งปีแล้วนะคะ เป็นช่วง เดือนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ นั่นก็คือเดือนธันวาคม 2564 นะคะ ดังนั้นวันนี้ แม่หมอก็จะมาตรวจเช็คดูดวงชะตาของท่าน ว่าเดือนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้มันจะเป็นอย่างไรจะดีหรือไม่ดีจะเฮงเฮงปังปังหรือไม่นะคะ ดังนั้นในคลิปวิดีโอนี้วันนี้แม่หมอก็จะ ตรวจเช็คดูดวงชะตาสำหรับ ท่านที่เกิดใน ราศีตุลนะคะ ท่านที่เกิดในราศีตุลในที่นี้หมายถึง ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ตุลาคมไปจนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนนะคะ ไม่ว่าท่านจะเกิดในปีพศอะไรคศอะไรก็ตามนะคะ ขอให้ท่านเกิดอยู่ในช่วงนี้ และการทำนายนี้แม่หมอจะ อิงจากไพ่ยิปซีนี้นะคะ ในการตรวจเช็คดวงชะตาแม่หมอจะไม่อิง ลัคนาจะไม่อิงดวงดาวจะไม่อิงเวลาตกฟากนะคะ ดังนั้นหากแม้นว่าใครบอกว่าจำเวลาเกิดไม่ได้ ก็ไม่ต้องไปตึงเครียดไม่ต้องไปจำมันนะคะ เพราะว่าถึงแม้ว่าจำได้ แม่หมอก็ไม่เอามาตรวจเช็คดวงชะตานะคะ แม่หมอจะอิง จากไพ่ยิปซีนี้นะคะ เพราะไพ่ยิปซีนี้มีความขลังความจะมัง ความศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนักนะคะ <coughs> เวลานี้อากาศมันก็เปลี่ยนแปลงนะคะจากร้อนมาสู่หนาวแล้วก็เข้าสู่ช่วง ฤดูหนาวดังนั้นขอให้ทุกท่านนี้จงดูแลสุขภาพด้วยนะ รวมกับแม่หมอด้วยนะเวลานี้ สุขภาพก็ไม่จะดีสักเท่าไหร่ เพราะว่าอากาศมันเริ่มเปลี่ยนแปลงเริ่มหนาวเข้ามา ก็มีเป็นหวัดมีเจ็บคอมีไอบ้างนะคะ ก็วันนี้ก็อาจจะพูดไม่ได้เต็มที่ก็ขอโทษด้วยนะคะ ทีนี้เมื่อเราเข้าใจ ตามนี้แล้วนะคะ เรามาตรวจเช็คดูดวงชะตาของเราว่า ดวงของเราภายในเดือนธันวาคม 2564 นี้เป็นอย่างไรนะคะ มันโดดเด่นในเรื่องอะไรนะคะ และในการตรวจเช็คดูดวงนี้แม่หมอดูเป็นภาพรวมนะคะ ไม่ได้เจาะดูดวงของคนใดคนหนึ่งนะคะ เป็นภาพรวมๆ ความแม่นยำจะเกิดกับคนหมู่มากนะคะ โอเคเมื่อเข้าใจกันดีแล้วเรามาดู ดวงชะตาของท่านที่เกิดในราศี ตุลประจำเดือนธันวาคม 2564 นี้นะคะ โดยสภาพทั่วๆไปแล้วภายในเดือนธันวาคมนี้ มันเกิดการเปลี่ยนแปลงบ้างเล็กน้อยนั่นก็คือ มันเป็นช่วงจังหวะเดือนที่ท่านนี้ อาจจะต้องมีเรื่องราวหลายสิ่งหลายอย่างเข้ามา ปะทะตัวท่าน ทำให้ตัวท่านนี้ค่อนข้างจะ ตึงเครียดคิดมากคิดมากทุกข์ระทมทุกข์ หวั่นไหวหวั่นวิตกต่อสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น คือจิตยังไม่สงบสักเท่าไหร่ยังมีแต่เรื่องให้ต้องได้คิด ไหนจะเรื่องของตัวเราไหนจะเรื่องของคนอื่น มันสารพัดปัญหาจิปาถะมันประดังเข้ามาทำให้เรานี้ ค่อนข้างว่าอึดอัดหงุดหงิดเป็นกระวนกระวายทุกบางท่านก็กลายเป็นซึมเศร้าไปประมาณนี้นะคะ แต่ว่ามันไม่ได้เกิดทั้ง31วันนะคะความทุกข์ตึงเครียดนี้ มันก็จะเกิดขึ้นแค่ช่วงใดช่วงหนึ่งเท่านั้นเองนะคะ แล้วพอมันเกิดขึ้นแล้วจากนั้นมันก็จะหายนะคะมันไม่ได้เกิดขึ้นทุกวี่ทุกวันทั้ง31วันหรอก ทีนี้เรามาเจาะดูทีละเรื่องก่อนนะคะ เรามาดูเรื่องการงานหรือการเรียนก่อนนะคะ ช่วงเดือนธันวาคมนี้ ดวงชะตาของท่านที่เกิดในราศีตุลนี้ด้านการงานหรือการเรียนมันเกิดการ เปลี่ยนแปลงขึ้นเล็กน้อยนะคะมันเกิดการเปลี่ยนแปลง บางท่านที่ทำงานอยู่ ก็เกิดมีการเปลี่ยนแปลงว่าจะได้โยกย้ายจากบริษัทนี้ ไป อยู่บริษัทนั้นหรือบางท่านก็อาจจะตกงานหรือบริษัทโดนยุบหรือบริษัทเปลี่ยนแปลงทำให้ท่านนี้ต้องตกงานต้องไปหางานใหม่อะไรอย่างนี้หรือบางท่านก็ถูกโยกย้ายจากตรงนี้ จากสาขานี้แล้วก็ไปอยู่สาขานั้นมันจะเป็นในรูปแบบนี้นะคะ หรือ เปลี่ยนขั้นเปลี่ยนตำแหน่ง บางคนอยู่ในตำแหน่งนี้ก็เปลี่ยนเป็นอีกตำแหน่งหนึ่งแต่การเปลี่ยนแปลงในที่นี้ มันก็ไปสู่สิ่งที่ดีที่ได้เป็นสุขใจอยู่ ก็คือมันไม่ได้ทำในตำแหน่งเดิมๆอะไรอย่างนี้แต่มันก็เปลี่ยนไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นนะคะ หรือบางท่านที่ว่าบริษัทอาจจะโดนปิดโดน แล้วท่านต้องหางานใหม่ดังนั้น ท่านก็จะได้เปลี่ยนบริษัทอาจจะไม่ได้ทำบริษัทเมื่อมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้ทำงานบริษัทนี้แล้วท่านก็ได้ไปได้ทำงานอีกบริษัทหนึ่งอะไรประมาณนี้นะคะ สำหรับนักศึกษาเราเรียนก็เหมือนกันนะคะ หากแม้ว่าท่านที่กำลังเข้าเรียนใหม่ๆ เลือกสาขาใหม่เลือกสาขาที่ท่านเรียน บางทีท่านก็มีแนวคิดว่าอยากจะเปลี่ยนสาขาอยากจะเปลี่ยนสาขาใหม่ในการศึกษาเล่าเรียนอย่างนี้ก็ได้นะคะ ทีนี้อย่างไรก็ตาม ในการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันก็ทำให้ท่านนี้ เกิดเป็นอารมณ์หงุดหงิดเหมือนกันนะคะแต่อย่างไรก็ตามการเปลี่ยนแปลงมันก็ยังไปสู่สิ่งที่ดีอยู่แต่เพียงแต่ว่ามันทำให้ท่านนี้อึดอัดหงุดหงิดมันไม่คงที่คือเราต้องการความสงบความคงที่ความคงทน อะไรอย่างนี้นะคะพอมาเปลี่ยนแปลงก็ทำให้เราหวั่นวิตกคิดมาก กลัวว่าเปลี่ยนไปแล้วมันจะทำให้เรานี่ไม่สำเร็จไม่สำเร็จไม่สมหวังต่างที่เป็นอยู่อย่างที่เราคิดเอาไว้นะคะ หรือว่าท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ ไม่ว่าท่านจะประกอบอาชีพอะไรก็ตาม ในช่วงระหว่างเดือนธันวาคมนี้ ท่านก็อาจจะตึงเครียดเล็กน้อยเกี่ยวกับ เรื่องผู้คนมาบริการรับใช้ธุรกิจการงานของท่านนะคะ จากเมื่อก่อนนี้มีคนมากมายบอกต่อๆกันไปหลั่งไหลมารับใช้บริการในธุรกิจของท่าน ทำให้ท่านเป็นสุขใจเป็นปลื้มใจ พอมาระยะแรกช่วงต้นๆเดือนนี้รู้สึกว่ามันเปลี่ยนใหม่ จากคนมากหน้าหลายตาเข้ามารับใช้บริการ มันเกิดเป็นเงียบเหงามันเกิดเป็นเงียบเงียบ นานๆมีคนมานานๆมีคนมา และแม่หมอก็มาวิเคราะห์แล้วว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ ก็คงเป็นเพราะว่าช่วงเดือนธันวานี้ เป็นเดือนส่งท้ายปีเก่า และผู้คนทั้งหลายก็จะต้องมีเกณฑ์ว่า จะได้เดินทางโยกย้ายเพราะว่าช่วงเดือนนี้มันตัวของท่านมีเกณฑ์ว่าได้เดินทางโยกย้ายถ่ายเท ก็คือบางคนก็ได้เดินทาง กับภูมิลำเนาอย่างเช่นบางคนทำงานที่กรุงเทพ ก็เดินทางไปภูมิลำเนาที่ต่างจังหวัดหรือบางคนทำงานที่ต่างประเทศ ก็จะได้เดินทางกลับมาที่ประเทศไทยมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายอย่างนี้แหละ นะคะในดวงชะตาของท่านดังนั้นการเปลี่ยนแปลงดังนั้นการงานมันก็เลยไม่นิ่งนะคะมันอาจจะยังมีติดขัดบ้างเล็กน้อยแต่ก็ยังถือว่าอยู่ในความมั่นคงดีอยู่นะคะ ไม่ต้องไปตึงเครียดซีเรียสให้มันมากนะคะ ช่วงเดือนนี้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงถ่ายเท ปรับปรุงใหม่เปลี่ยนแปลงใหม่ ท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็ดังนั้นในเดือนนี้ ขอให้ท่านมีการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงใหม่ ปรับเปลี่ยนแปลงทั้งนิสัยใจคอทั้งการประพฤติปฏิบัติของเรา หรือการเปลี่ยนแปลงโยกย้าย ปรับปรุงสถานที่อย่างเช่นมาจัดบ้านใหม่ มาเปลี่ยนหิ้งพระใหม่จัดให้มันถูกหลักฮวงจุ้ยหรือว่า ปรับปรุงทำบ้านให้มันดูดีสวยสดงดงาม เปลี่ยนมุมนั้นเปลี่ยนมุมนี้หรือ มาเปลี่ยนแปลงว่าไม่ขายบ้านนี้แล้วจะไปได้บ้านหลังใหม่ มันจะเปลี่ยนแปลงไปในรูปแบบนี้นะคะ คือเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดี และมีเกณฑ์ได้เปลี่ยนแปลงได้เดินทางไปสู่สิ่งที่ดีด้วยนะคะ และดังนั้นในช่วงระหว่างเดือนธันวานี้ ขอให้ท่านนี้ หมั่นทำบุญทำทานสวดมนต์บำเพ็ญเพียรภาวนา เพราะสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้การเปลี่ยนแปลงของท่านนี้ เข้าไปสู่ความสำเร็จได้อย่างง่ายดายนะคะ ดังนั้นในช่วงระหว่างเดือนนี้ หากแม้ว่าเรื่องอะไรที่ท่านคิดเอาไว้คาดคะเนเอาไว้ มันยังไม่ได้ดั่งใจดั่งหวัง ก็ปล่อยมันไปก่อน ปล่อยมันไปก่อนนะคะ เอาเป็นว่าเดือนนี้ท่านไม่ต้องไปคาดหวังอะไรให้มันมากมายนะคะ ให้มันปล่อยให้ไปตาม ไปเรื่อยๆนะคะ ไปเรื่อยๆสุดท้ายให้เรา มันก็จะดีกับเราเอง เพียงแต่ว่าให้เรามาปรับปรุงใหม่จากท่านที่ อย่างเช่นบางคน เราจัดบ้านมุมนี้มันไม่ค่อยโอเค เราก็มาจัดมุมใหม่อย่างนี้ หรือบ้านหลังนี้ดูมันเก่ามันโทรมเราไม่ถูกใจ เราก็อาจจะเดินทางไปหาดูซื้อบ้านใหม่ ก็จะได้บ้านใหม่ ก็จะได้โยกย้ายไปสู่บ้านใหม่อย่างนี้ หรือบางคนมีเกณฑ์ได้เดินทางกับสู่ภูมิลำเนา ไปสู่ญาติพ่อแม่พี่น้อง มันก็ดีอบอุ่นตั้งใจแล้วก็ที่สำคัญ การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนี้ มันจะนำพาให้เราบังเกิดความเป็นโชคเป็นลาภนะคะ ไม่ใช่เป็นทุกข์นะคะ ท่านไม่ต้องตึงเครียดนะคะ <coughs> แม่หมอเจ็บคอมากเลยตอนนี้ ต่อไปเรามาดู สถานการณ์การเงินในเดือนธันวาคมนะคะ ถึงแม้ว่าการงานมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลง แต่ว่าสถานการณ์เงินมันก็เปลี่ยนเหมือนกัน แต่เปลี่ยนไปสู่สิ่งที่ดีมีโชคมีลาภนะคะ ท่านไม่มีปัญหาในเรื่องการเงินการทองเลยนะคะ ภายในเดือนธันวาคมนี้ ท่านจะโชคดีในการเงินเข้ามาหลากหลายเข้ามาหลายช่องทางนะคะ การเงินดี การงานถึงมันจะได้เปลี่ยนแปลงแต่ก็เปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีนะคะ ขอให้สบายใจได้ แต่สิ่งหนึ่งที่แม่หมอ อยากจะแนะก็คือท่านยังไม่ต้อง วางโครงการอะไรไม่ต้องคาดหวังอะไรในช่วงระหว่างนี้ยังไม่ต้อง ไปวางโครงการไม่ต้องไปคาดหวังอะไรให้มากก็คือให้อยู่นิ่งๆ มีหน้าที่ทำอะไรก็ทำทำทำไปก่อนที่สำคัญ ให้สวดมนต์บำเพ็ญเพียรภาวนาไปทำบุญเก้าวัดหรือไปท่องเที่ยว ไป กราบไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือไป เดินทางไปสู่ต่างจังหวัดหาญาติพี่น้องพบปะพี่น้องพบปะ พ่อแม่พี่น้องของเราให้สิ่งที่ดีกับพ่อแม่พี่น้องนะคะ ทีนี้ว่ามาดูด้านแห่งความรักแล้ว ด้านความรักในช่วงเดือน ธันวาคมนี้ท่านที่เกิดใน ราศีกัน มันยังนิ่งๆยังเงียบๆอยู่นะคะ แต่แม่หมอจะแยกความรักเป็นสองแบบนะคะ 1ความรักสำหรับคนโสด 2ความรักสำหรับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ เรามาพูดถึงความรักสำหรับคนโสดก่อนนะคะ ช่วงระหว่างเดือนธันวาคมนี้ หากแม้ว่าคนที่โสดๆอยู่ซิงเกิลนะ ยังไม่มีใครมารักมาชอบยังไม่มีใครมาขายขนมจีบ มันก็จะเป็นอยู่อย่างนั้นอยู่นะคะมันยังต้องอยู่เย็นเป็นโสดอยู่ก็ยังครองความโสดไปก่อนนะคะ ให้ถือสุภาษิตไว้ว่า มีลูกกวนตัว มีผัวกวนใจ อยู่เป็นสาวหน้าขาวเป็นใยจะดีกว่านะคะดังนั้นท่านก็จะไม่ทุกข์ในเรื่องการมีคู่นะคะ ที่เรามาดูคนโสดที่มีคู่รักอยู่แล้วนะคะ มาดูด้านความผูกสัมพันธ์มันก็ ยังนิ่งๆถามว่าสวีทหวานไหมมันก็ไม่เชิงสวีทหวานหรอก แต่มันดูเหมือนว่า ความผูกสัมพันธ์มันจะจืดชืดเย็นชาไปสักนิดหนึ่ง ดังนั้นเมื่อความผูกสัมพันธ์มันจืดชืดเย็นชา มันก็เลยทำให้ตัวท่านที่เป็นผู้หญิง หรือเป็นผู้ชาย อาจจะคิดไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกันไม่ไว้วางใจ บางคู่อาจจะมีการละหองระแหงงอนให้กันทะเลาะกันงอนให้กันอะไรนี้ ให้ระมัดระวังนะคะดังนั้น อย่างไรก็ตามคู่รักของท่านไม่ว่าจะเป็น ผู้หญิงผู้ชายก็ตามถึงแม้ว่ามันจะมีสถานการณ์อะไรเกิดขึ้น ขอให้เราคิดบวกมองบวกเอาไว้เพราะอย่างไรก็ตาม คู่รักของเราไม่ว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายมันก็ยังหนีจากเราไม่พ้นหรอกนะคะ มันก็ยังได้อยู่ ผูกสัมพันธ์ยังได้ให้ความรักที่ดีต่อกันไม่เปลี่ยนแปลงนะคะจะเปลี่ยนแปลงก็คือบางทีท่านอาจจะ ช่วงนี้มีดูดีมีเสน่หาก็อาจจะมีคน เพศตรงข้ามมาสนใจบ้างอะไรอย่างนี้แต่อย่างไรก็ตาม ก็ไม่ได้เปลี่ยนใหม่หรอกก็ไม่ได้เลิกกันหรอกนะคะ ดังนั้นแต่สิ่งที่เกิดขึ้นมันทำให้ท่านนี้ ยังเศร้าซึมอยู่เพราะว่าความสัมพันธ์ดูมันไม่สวีทหวานแล้วมันดูจืดชืดเย็นชาทำให้เกิดการ เบื่อหน่ายรู้สึกเกิดการเซ็ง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 ให้กันและกันมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ ต่อไปเรามาดู ด้านแห่งเคราะห์นะคะ ช่วงระหว่างเดือนธันวาคมนี้ท่านที่เกิดราศีตุล ไม่มีเคราะห์อันใดนะคะสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงดีนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงเข้าสู่หน้าหนาวขอให้ท่านนี้ ดูแลสุขภาพให้ดีๆด้วยนะคะ เพราะว่าอย่างไรก็ตามสุขภาพท่านก็ยังโอเคอยู่นะคะช่วงเดือนธันวาคมนี้ ต่อไปเรามาดู เรื่องปัญหาว่าช่วงเดือน ธันวาคมนี้ท่านมีปัญหาเรื่องอะไรนะคะ คือปัญหาที่มันเกิดขึ้นจริงๆแล้ว ตัวปัญหาหลักๆที่มันเห็นเป็นรูปธรรมนั้น มันยังไม่มีเลยมันยังไม่เกิดขึ้นเลย แต่ปัญหาที่มันเกิดขึ้นที่ทำให้ท่านตึงเครียดมากๆคิดมาก วันวิตกนี้ มันเป็นปัญหาจากที่ท่าน คาดคะเนเอาคาดการเอาไว้เหมือนว่าท่านตีตนไปก่อนไข้เอง เมื่อท่านคาดคะเนหรือว่าตีตนไปก่อนไข้ ทั้งๆที่เรายังไม่เห็นเป็นรูปธรรมท่านก็คิดว่า มันจะต้องเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงแล้ว ท่านก็คิดลบนะคะไม่คิดบวก ความเป็นเหตุเป็นผลก็มีไม่มาก ดังนั้นยิ่งคิดยิ่งเป็นทุกข์ยิ่งคิดยิ่งหาทางออกได้ยากมันยังมืดมนมันสมองมันยังตื้อมันยังมึนมันยังงง มันยังอึมครึม อยู่ในความคิดอยู่ต่อสถานการณ์อยู่ เพราะฉะนั้น ช่วงระหว่างเดือนธันวาคมนี้ ขอให้ท่านได้ปล่อยวางปล่อยวางไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นไม่ว่าจะมีสถานการณ์ อะไรเกิดขึ้นจะเป็นบวกหรือจะเป็นลบจะเป็นอะไรก็ตาม ท่านไม่ต้องไปตึงเครียดและไม่ต้องไปวาดหวัง ไม่ต้องไปสร้างความหวังกับสิ่งนั้นเพื่อที่จะให้มันได้ ดั่งใจดั่งหวัง ถึงแม้ว่าท่านจะไปคาดหวังตั้งใจที่เกิดความสำเร็จและสมหวังแล้ว มันก็ยังนิ่งๆมันก็ยังไม่เกิดขึ้นได้ดั่งใจดั่งหวัง นะคะ ท่าน จะคิดอะไรให้มันได้ดั่งใจในช่วงเดือนธันวาคมนี้ มันยังไม่เกิดขึ้นมันยังนิ่งๆดังนั้นเดือนนี้ ขอเน้นในท่านนี้หมั่นไปทำบุญทำทานสวดมนต์ ไปท่องเที่ยวก็ได้เพื่อที่จะได้เพลิดเพลิน เพื่อที่เราจะได้ สนุกสนานมี สดความสดชื่นนะคะมันจะเป็นอย่างนั้น ความตึงเครียดมันก็จะลดน้อยลงเพราะว่า ช่วงเดือนธันวานี้ไม่ว่าท่านจะคิดการใด คิดการใดจะเป็นการงานความรัก มันยังคิดที่จะมันได้ดั่งใจดั่งหวังมันยังไม่ได้ดั่งใจดั่งหวังมันยังคงที่นะคะมันยังนิ่งๆอยู่นะคะ โอเคสำหรับการ ตรวจเช็คดูดวงชะตาท่านที่เกิดในราศีตุล ในเดือนธันวาคมนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ การตรวจเช็คดูดวงชะตาครั้งนี้ แม่หมอดูเป็นภาพรวมนะคะ แม่หมอจะไม่ได้เจาะดูดวงของคนใดคนหนึ่งนะคะ แม่หมอดูดวงชะตาทุกวันหากแม้นว่า ใครมีปัญหาอะไรอยากจะสอบถามดวงชะตาด้วย ตัวของตัวเองก็มาดูดวงชะตากับแม่หมอที่บ้านก็จะเป็น ดวงส่วนตัวของเรา หรือเราดูกันทางออนไลน์ก็ได้นะคะ ถ้าหากว่าเราไม่สะดวกดูทางออนไลน์ไม่สะดวกมาดูกับแม่หมอเพราะบ้านอยู่ห่างไกลกัน ก็มาดูคลิปวิดีโอนี้แหละนะคะ เพราะว่าแม่หมอตรวจเช็คดวงชะตา ทั้ง 12 ราศีทุกเดือนทุกเดือนทุกปีไปนะคะ และท่านที่เกิดราศีกันในเดือนธันวาเดือนส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ ก็จบไว้แต่เพียงแค่นี้ เรามาพบกันอีกครั้งในปีหน้านะคะ ปีหน้าคือเดือน มกราคม 2565 นะคะ แม่หมอก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ทั้ง FC ใหม่ทั้ง FC เก่า และทุกท่านทั้งคนไทยและคนต่างประเทศ หากแม้นท่านยังไม่ได้กดติดตามยังไม่ได้กด Subscribe ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แม่หมอด้วยนะคะ เดือนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เมื่อท่านได้กด Subscribe แม่หมอแล้วดวงชะตาของท่านก็จะเปิดทางแสงสว่างให้ท่านนี้ ได้เฮงๆปังๆมั่งมีสีสุขมั่งคั่งร่ำรวยสดชื่นทั้งใจและกายนะคะช่วยกด Subscribe ด้วยนะคะ แม่หมอก็ ขอขอบคุณไว้ณที่ตรงนี้นะคะและก่อนจากกัน แม่หมอก็จะอวยพรให้กับท่านทุกท่าน ทั้งคนไทยและคนต่างประเทศนะด้วยบุญกุศลที่แม่หมอสร้าง และด้วยบุญกุศลทั้งหลายและด้วยบุญบารมีจาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกองค์และบุญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทุกศาสนาในสากลโลกนี้ แม่หมอขออาณาบุญกุศลนั้น มาอวยพรให้ท่านทุกท่านทั้งคนไทยและคนต่างชาติ จงมีแต่ความสุขความเจริญ ขอทุกท่านจงเฮงเฮงปังปังขอให้ท่านมีความสุขทั้งใจและกาย ตลอดไปตลอดกาล ขอให้ทุกท่านจงพ้นจากทุกข์จากโศก พ้นจากโรคจากภัยพ้นจากสุภเคราะห์เสนียดจันไรทั้งหลายด้วยเทอญสาธุเพียง ขอให้ความสำเร็จสมหวังจงบังเกิดแก่ท่านทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ Thank you so much. Thank you so much. โอเค บ๊ายบาย